วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาอยู่กันหน้าเกมมาแปะกันอีกแล้วนะ จากที่เราไปวัวมานะคะกลับเวียนมาที่อาแปะเหมือนเดิมเธอ ทุน 5,000 พาทุนมาหนาๆวันนี้จะมาบอกเธอว่าวิธีการเล่นแบบเอาแบบทีละนิดทีละหน่อย เล่นแบบไม่โลภ ได้แบบนิดๆหน่อยๆเราวิ่งแล้วไปทำกำไรกับเกมอื่นต่อเล่นยังไง มาค่ะ ทุน 5,000 กับ bet 20 auto ไปลูก30 รอบ ซื้อกันให้ชิบหายวายวอดไปข้างหนึ่งไปเลย
ว้าว
เนี่ย แปะนอนมาทั้งทีจ่ายกู30เห็นไหมน่ารักตาย ไปลูกไป ขอไปแบบรวดเร็วนะคะ ใครสนใจเข้ากลุ่ม Lucky Time นะคะลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะ ตะกุกตะกักกันอีกแล้ว <laughs> เข้ามาคุยมาหยอกล้อมาอะไรกันได้นะทุกคนนะ ตอนนี้อะไรเขาเรียกนะสมาชิกชั้นน่ารักน่ารักเหลือเกินนะคะ สิ่งที่เธอจะได้คือได้เข้าทั้งกลุ่มใหญ่3กลุ่มแล้วก็ได้เป็นกลุ่มส่วนตัวของอีเจนะ อันนี้คุยกันทั้งคืนนะกลุ่มส่วนตัว ได้อยู่ลูกดอกนี้ ต่อไหม รู้ โอแม่ปาบูไอ้สมพรปากค่ะ <laughs> โอ้ย scatter แป๊บแป๊บแตกอีกแล้วนะ ไปลูกไปซื้อข้าวกันที่ bet 20ไม้แรก โชว์มันหน่อยทิศว่าเรามันเจ๋งแค่ไหน ดำเลยสัตว์ <laughs> ทุกคนถ้าไม้แรกมันดำนะคะจำไว้ว่าไม้ต่อไปเรามีโอกาสลุ้นแน่นอน ปั่นไปก่อนลูกไม่ต้องรีบ เราซื้อยั่วมันเฉยๆนะ ปลอบใจตัวเองเก่งเหลือเกิน <laughs> อ่ะไปลูกไปกันต่อนะคะกดมือรัวๆ เปิดเทอร์โบกันรัวๆ จัดค่ะ ดูว่ามันจะเป็นอย่างที่พูดไหมนะ10มาลูก แน่เห็นไหม สูตรตั้งต้นนะคะล่าง3บน1แน่เห็นไหม ยังไงลูก14ลื่นๆไปเลยไหลปลื้ด ข้างบนคูณ10ค่ะ ช่วงนี้นะคะใครปั่นแปะนะพยายามที่แบบถ้าเราหมุนตัวคูณก็หมุนบนไปด้วยนะทุกคนนะแล้วแต่ใครจะชอบมากชอบน้อยนะ ถ้าเอาแบบไม่โลภก็14คูณ10ก็พอละ ให้มันได้หมุนทั้ง2วงนะคะแต่กูไม่18ยาวๆค่ะ14ว่ายังไงลูกไหลไป ไหลไปให้เป็นสายน้ำ14คูณ18นะคะไม่หมุนตันนะกูกลัวตกดำ ยาวเลยว้ายดอกแรก หาหมอนี่แปะหน่อย2844ค่ะต่อไหมตูมตามก่อนค่ะ1ดอก ชิคชิค ภาษา วัยรุ่นนะชิคชิค <laughs> ไปกันแบบชิคชิค ไปลูกอีก13หมุนยาวๆเลยค่ะทีนี้ เอาหน่อยทิศ มึงจะบอกจะจ่ายกูดอกเดียวไม่เอานะ อีก1ตุ้มค่ะประทัด ไปกันต่ออีกสักนิดสักหน่อย ยังไงลูก รูเคช่องหนึ่ง โอ้ยไม่มานะ เสียดายของ เนี่ยแป๊บๆกำไรมาแล้วนะ2,200วิ่งได้แล้วนะคะ กำไรมาประมาณนี้ก็วิ่งได้แล้วนะ เราไม่ได้อะไรเยอะแยะประทัดก่อนเลยลูก scatter ยังไงของแถม รูประทัดมานะคะ ยังไงลูก อะไรก็ได้ตกมา มันก็ตกจริงอะไม่จ่ายให้กู ไล่ๆไปทิศ อีก6หมุนว่ายังไงเอ่ย เราจะจบไม้นี้กันที่ถึง 5,000 ไหม โอ้ยได้อยู่306 10ต่อเลยลูก แม่นะแม่นะ มันไม่สำคัญนะครับว่าใครจะอยู่ จะได้กำไรเท่าไหร่ หรือพามาเท่าไหร่นะเอาแค่ว่ามึงมาเล่นแล้วก็ ฟาดได้กลับไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะยินนะ เรียบร้อยค่ะ ไม้แรกของเราฟาดไปที่5058ชิคชิค หลอมหลอมที่รัก เว้นกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากันต่ออีกหนึ่งไม้ ก็อย่างที่บอกนะครับมาแบบเล่นเล่นเรามาเล่นทำกำไรจริงๆนะ เราจะไม่โลภนะครับทุกคน แต่กูก็กำลังจะโลภโอเคเว้นกันหน่อยแตกเราเว้นกันหน่อย บอกทุกครั้งสอนเสมอ แต่ช่วงนี้แปะเข้าดีอยู่นะ หลักๆมาช่วงนี้ช่องหลักของเจก็ ลงแปะถี่มากแบบถี่ๆเลย ยังไงลูก กรุ๊ปค่ะ เกียดนอกไม่จ่าย นอกไม่จ่ายเลยนะ เอาหน่อยทิศ วู้ แม่ป้าบู ถ้าได้หัวสิงโตเมื่อกี้สักหัวเนาะ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ยนอกไม่จ่ายเลยวะมึง ได้อยู่ค่ะวายชักยังไงลูกดอกนี้เจกินนิ่ม นิ่มเหลือเกิน อ่ะ ต่อไหม นอกไม่จ่าย คงต้องซื้อเข้านะ ไปค่ะอีกหนึ่งไม้ไม้สุดท้าย อย่าตกดำก็พอทุกคน เหมือนเดิมล่างก่อนนะคะ บอกแล้วมันลื่นมันลื่น อัปเดตมารอบนี้ลื่นค่ะ14ว่ายังไงลูกล่าง3บน1ใช้ได้เสมอ รูเห็นปะ12ว่ายังไงเอ่ย เอ้ย <laughs> เอ้ยไม่ต่อนะจะเอา16สักหน่อยเมื่อกี้12มาเชียวขนาดนั้นไม่ต่อดีกว่านะ ลุ้นกันต่อทุกคนทุน 1,000 ในการซื้อข้าวดอกเคมาแล้ว504ดอกเอต่อยังไงลูกต่อไหม แม่นะแม่นะแม่นะ728ค่ะตามทุนกันอีก272อ่ะ ไปกันต่อ ไม้แรกเราฟาดกันมาได้แล้วนี่เรียบร้อย เรียบร้อยไอทิศชาบโอ้ยไม่ตก จะได้อ่ะ ถามหนังก็น่าเกือบพันนะพันติดเกือบพัน ไปโลก โอ้ประทัดออกดียังเลย รู เอาเสลดเต็มคอเลย เราจะไปจบวันที่10,000ได้ไหมนะทุกคนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีก50,000น่ะ ไม่เกินความสามารถนะคะ ยังไงลูก จ่ายหน่อย โอ้ยยัดเปียด โอ้ยหัวสิงโต ทำไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่มาเฉยเลยว่ะ โอ้แต่ก็ได้อยู่นะกำไรต้อง 4,700มาแบบนิดๆแป๊บๆก็ได้เลยนะโอเคไม่ต่อนะคะใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเจ๊โซบางบ่อด้วยนะยินนะแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนว่าจะมาด้วยเกมอะไรยังไงแบบไหนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย